ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเกี่ยวกับทำ report นะครับ หรือว่า Export Report ของ Fusion Solar หรือระบบโซล่าเซลล์โดยใช้อินเวอร์เตอร์ของ หัวเว่ย นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บของ Fusion Solar ก่อน ปัจจุบันก็จะเป็นอันนี้ฮะ https://sg5.fusionsolar.com นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็มา sign in นะครับ อันนี้ท่านต้องมี username password แล้วนะครับ Account สำหรับที่จะทำ report ได้เนี่ยจะต้องเป็นแบบ level ของ Installer เมื่อมาหน้าล็อกอินนี้เราก็จะเห็น site ของที่เราจะมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็น site นี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปดู อันนี้ก็โอเค มันออนไลน์อยู่ ทีนี้เรามาดูที่หน้านี้เมนูด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า Report เราก็ไปที่ Plant Report นะครับ Plant Report แล้วอันเนี้ยกรณีถ้ามี site เดียวนะครับ อันนี้ ก็จะเห็นเป็น site นี้ site เดียว แต่ถ้าสมมติว่า installer ท่านอื่นเนี่ยอาจจะเห็นมีหลาย site ที่เราไปติดตั้ง อันนี้กรณีเป็น site นี้ site เดียวนะครับ เราก็เลือกไอ้ site นั้นๆ site นั้นที่เราจะมอนิเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงเนี้ย dimension เนี่ยให้เราเลือกเป็น by time นะครับ แล้วอันเนี้ยมันก็จะมีให้เราเลือกเป็น daily monthly yearly หรือทั้งหมดเลย by lifetime ก็คือทั้งหมดเลย อันเนี้ยผมเลือกเป็น daily นะครับ แล้วก็อันนี้จะลองดูนะครับ เป็น daily เนี่ยมันก็จะแสดงเป็นในวันนั้นๆเนี่ย แล้วก็แสดงเป็นรายชั่วโมง อันนี้ผมลองให้ดูก่อนนะครับ search ก่อน แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นมีคำว่า export ก็จะเห็นไหมครับ Energy Revenue Summary เวลานั้นเนี้ยคือตอนเที่ยง 19 นาที เราก็ดาวน์โหลดตรงนี้ Excel นะครับ ก็เซฟ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟล์ดู อย่างวันเนี้ย มันเวลาเที่ยงกว่า เพราะฉะนั้นมันจะมีตั้งแต่ผลิตนับตั้งแต่เที่ยงคืนยันปัจจุบันนี้ แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือกเป็นวันนี้ใช่ไหมครับ มันก็ถึงเพิ่งจะถึงตอน 11 โมงนะครับก็จะเห็นกันกำลังการผลิต เพราะนั้น PV yield นี่ครับ ก็คือค่ากำลังการผลิตนะครับอันนี้เป็น inverter yield ก็คือค่าเดียวกันนะครับ อันนี้กรณีมี inverter เดียวนะครับ ทีนี้ เรามาดูกรณีถ้าเรา export เป็นรายเดือนนะครับ อันนี้เราเลือก daily ทีนี้เราเลือกเป็น monthly มั่ง monthly มันก็จะให้เราเลือกว่าเดือนเอาเดือนไหนนะครับ สมมุติอันนี้เดือน 5 นะครับ search เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็มา export อันนี้ดูมัน ไฟล์มันเยอะหน่อย ดูมันกำลัง export นะอันนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ฮะ คลิกตรงลูกศรหัวทิ่มลงครับ คลิกดาวน์โหลด มันก็จะเป็นไฟล์ Excel นะครับ แล้วเราก็เซฟ ทีนี้เราเปิดไฟล์ แทนที่มันจะเป็นรายชั่วโมง ทีนี้เราเลือกเป็นรายเดือน มันก็จะเป็นรายวันแล้วเห็นครับ เราก็จะมาดู PV yield เนี่ยฮะ จะเห็นไหมว่าแต่ละวันเนี่ยผลิตได้กี่หน่วยกิโลวัตต์ฮาวก็คือหน่วยนะครับอย่างกับวันที่ 10 ก็คือวันนี้ เพราะมันยังไม่เต็มวันนะครับ27 หน่วย แต่ว่ามีฝนตก อย่างเมื่อวานได้ 67.8 หน่วย อันนี้ครับ เราก็สามารถ Export จากตรงนี้ได้ หรือเราจะมาดูเป็นรายปี แต่อันนี้เพิ่งติดได้ไม่ถึงเดือนนะครับมันก็จะเป็นนิดเดียว แต่ถ้าสมมติเราจะดูทั้งหมดเลยเป็น lifetime มันก็จะเห็นว่า ดาวน์โหลดเป็นรายปีนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองสมมุติเป็นราย lifetime แล้วกัน Export มา อันนี้คลิกไปดูดาวน์โหลดปุ๊บ อันนี้เราก็เปลี่ยนชื่อเอาตามที่เราสะดวกแล้วกันฮะ พอดีว่าผมได้มี test ทดสอบไปเมื่อวานนี้บ้างแล้วครับ อันนี้เราก็เปิดไฟล์ดู ก็จะเห็นว่าปี 2022 เนี่ยตั้งแต่ติดตั้งมาเนี่ย 351 หน่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลด หรือว่า Export ให้เป็นไฟล์ Excel ออกมาเผื่อว่าเราจะมาทำรายงานหรือว่าเป็นกราฟอะไรนั่นก็อีก แล้วแต่เราที่จะเอาข้อมูลดิบมาเพิ่มเติมนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ